บทสวดมังคลสุตตัง อาเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจาสิปัญจวินโยจะสุขสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปทานังพุทธทารสะสังหโห อนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจาธรรมจริยาจะ ยากตานันจาสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปา มัจจปานาจะสัญญโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะ สันตุติจักตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวาจาจะสตา สมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสาโลกาธัมเมหิกิตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธสะ สัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบหกบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชกาสกยมุนีสิมา มุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุเกงสมาธิมานัน ตาริกัญญมาหูสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราทัส สตังปสัตตาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหัปผลานิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทเนนะนิกามิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารธามุทานิพุติงพุนชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขินังปุรานังนวังนาทีสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวิ ส ภวัสมิงเตขีนาพิชาวิรุณชันทานิพพันติทีรายถายัมปฏิโพธรรม ยถายัมปฏิโพอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บทสวดธรรมบทศาสตร์สวัง อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตตาทันตัสสะปะโปปัสสานิจังสัญญตะ สัญญตจาริโนเท เนวเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพระมุนาชิตังอปาชิรตัง กะยิราตถารูปัสสาชันตุโน บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควาชนะ ชนะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุม เหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะคะเหนะมา อาการปริวิตกเกนะ มาทิฏฐินิชา นขันติยามาภพรูปตายะ มาสมโนโนครุยธาตุเมเหอัตตานาวะ ชาเนยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมา วินยูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินา อหิตายะทุกขายะ สังวัตตันติอัฏฐาตุเมเห ปะชะเหยาถายะถาตุมเหอัตตานาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมา อนวัชชาอิเมธัมมา วินยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐาตุเมเหอุปสัม ปัชชาวิหารยาธาติ บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามะปมายุง ชารุปานิตัสสานสันติตานาพยัง เอตังพยังมรณีปิขมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามะปมายังชารูปานิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรณีปิขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยทกายเยนะ สังยโมวาจายะอุทาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโน ปะกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติ ธัมมจาริง ธัมโมสุกิโนสุขามา สุขามาวหาติ เอเอสังนิสังโสธัมเมสุกิเน นะทุคติงคจติธัมมจาริสัพเพสังขารานิจติ สังขาราปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขธัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตติยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐานิพินทติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายาเมธาวีตังคันเหยาปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติสัพพตานิวนานิจา อารามรุขเจตยานิมนุสลา มนุสาพยันอภยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะทัมพุทธาธัมมัญจะสังฆัญจะ สรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสะอติกมัง อริยัญจะ อัฏฐังคิกังทุกคู่ปัสสมะคามินัง เอตังโคสรณังเคมัง เอตังสรณมุตตมังเอตังสรณามาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะขเมยยานปฏิคังเคนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตมหินันตังอปันตัญจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจายโยธัมมังตัตถาตัสสะ ทาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุภโรหิเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแค้น ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจำเริญ ธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเจวะกิตมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายจะมีในวันพรุ่ง นะหิโนสัครันเตนะมหาเสเนนะมัจ จุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภเทกาคาถา ตังเวภัทเทการตโตเตสันโตจิคเตมุนีเตพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีคติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวัตภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาชนิทุกขาพยปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัตตายะสีรังละคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจาเตเคนะลักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานีนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขเวกภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา กามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัพปา นภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทาโวปปาติกา นิยานิกังธัมมังธัมมทรสังปฏิจเตสพเพปิทุกขสากโรนตุตังกโรนตุ สัง สังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุทัตธัมโมสัตสัพเพหิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญัส สิทานิกตัสสะนยานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตา จะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาสัญญามัชฌัตเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดา ของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกาจตุโวการาสังสรันตาภวะภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่เกิด มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันเต เทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานาปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เกมปะทันจะปะปุนตุเตสสาสิทชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของข้า อันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพร ให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าลูกชายของข้าพเจ้าขอให้หายจากอาการเจ็บตาขอ อุทิศบุญกุศลทั้งหลายให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยทำร้ายเขา และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัด วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ